อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะมาลุ้นกันว่าผมจะ จัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง PG นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการ ขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มันแค่แบบ เป็นกลุ่มที่ เหมือนแบบ มาเจอกันอะ แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะสำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบ คลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลย มาครับรอบนี้จัดพี่เขียวนะ พี่เขียวครับผมพี่เขียว เขียว <laughs> โอเค ปีใหม่เริ่มใหม่ เริ่มต้นใหม่ครับผมทุนมา 3,400 ครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลย ก็ตั้งใจไว้แล้วครับผมว่า จะจัดพี่เขียวแบบ จัดหนักจัดเต็มครับผมยังไง เฮ้ย เกือบมา3ตัว ก็มาลุ้นกันครับผมว่าผมจะรอดไหมกับพี่เขียวรอบนี้ทุนหลักพันแบบ หลักพันแบบ สี่สามสี่พันอะ <laughs> เจช่องแรก เฮ้ย เรามาทุนหนักรอบนี้ผมจัดที่เริ่มที่ เบ็ด40นะเพื่อน เอ๊ะไม่มีคอมโบเลยว่ะ ปีเราจะล่วงไหม จะมาไหม ขอเธอโมครับผม ไป รัวๆยาวๆครับผมเบ็ด40 ดูเหมือนเงียบๆนะ ก็แบบ คอมโบก็ไม่ค่อยมีนะ แต่ลุ้นอย่างเดียวคือฟรีเกมครับ เพราะเรามาเพื่อฟรีเกม จะสังเกตได้ว่า ตัวเชื่อมไม่ได้เชื่อมอะไรเลยนะ ไม่มีตัว Y Y ก็ลงยากแบบ ลงยากนะ รอดปะเนี่ย มันไปเยอะอยู่นะ เฮ้ย เบ็ด40เฮ้ย อะ เป็นยังไง เป็นยังไง สวยครับ ขนมปัง เฮ้ย มาอีกหนึ่งครับ ขนมปังครับ ยังไง จ้า มาพอได้ลุ้นครับผมอีกตัวหนึ่งก็ไม่ให้ ยังไง เฮ้ย หมดไปจะครึ่งทางครับผม ฟรีเกมไม่มาเลย ไอ้เหี้ย อะไรกันครับเนี่ย ทำไมยากเย็น ครึ่งทางไปแบบ หมดเลยอะครึ่งทางแบบไวมาก แล้วฟรีเกมแม่งร่วงช้ามาก โอ้สักพักแล้วนะ ยากว่ะ มาผิดเกมมั้ยเนี่ย ลุ้นกันต่อครับ จริงๆฟรีมันควรมานะ มันมาได้ละ สักพักแล้วอ่ะ มันจะ โอ้ยังเหนียว เอาวะ อียังไงขอเถอะ ขอเถอะนะ เฮ้ยกูจะหมดอยู่แล้ว อืมอย่างนี้แหละ หนึ่งที อ่ะมาครับฟรีแรกที่เกือบตายครับ เหลือหลักร้อย เป็นฟรีแรก ทำให้เราเกือบตายแล้วก็ไม่ค่อยจ่าย ขนมปังครับ10ครับมา เอครับช่องแรก โอ้โห เหนียวจัด สวย ถังเบียร์ โอ้ ไม่อยากลุ้นเลยอ่ะ มาอย่างนี้จ่ายอย่างนี้ สวย โอ้โห ในสุดท้ายจะเป็นยังไงอะ มาไม่สุดท้ายครับ เขาว่ายากแล้ว จะยากกว่า โอ้ยตายเนาะ ตายยังเขียดนะ แล้วคือหลังจากนี้ก็เหมือนแบบ มีเซนส์ตัวเองว่า <laughs> ปีจะไม่ร่วงแล้วนะ เราจะร่วงก่อนครับผม จ่ายมาแบบนี้ เป็นเกมที่แบบ ถ้า combo ดีได้เยอะนะ เอาจริงๆ ถ้ามัน combo แบบดีจัดเลยอะดีจ๋าอะ วายมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรเงี้ย ยังไง โอ้โห โอ้โห น่าจะเป็นแบบ หน่วยนอกที่เยอะที่สุดเอ้ย โอ้ยสวยครับ คิดว่าจะไม่มาคิดว่าจะตายก่อน โอเค อ่ะอีก15หมุนครับผม คงที่เบ็ดเดิม30 โอ้โห เบ็ดนี้หนักครับ คือแค่ได้เข้าอ่ะ แต่จ่ายอ่ะ ไม่จ่าย ดูดิ เอามาอีก อื้อหือ ขอแบบตัวแรงๆแพงๆหน่อยดี นี่ยังไม่ถึงหน่อยเลยอ่ะ ยังไม่ถึง500ด้วยซ้ำอ่ะ อือหือ อือหือ สวยครับมา ถังเบียร์ ขนมปัง อ๋อ โอเค เมกาวินครับผม 1,200 มาเม็ดสุดท้ายได้พันอัพ 1,383 มันก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีนะ เพราะว่าหนึ่งคือ เรามาเบ็ดร้อย เอ้ย เรามาทุน 3,000 เลยอ่ะ หลัก 3,000 นะครับผม การหายใจสุดๆ จะรอดไหม โอ้10มา โอเคครับ โอ้โห ขนาดไวเชื่อมดูดิ อือหือ อือหือ คิว คิวครับ คิวครับ อือหือ คิวครับ โอ้โห ยังเหนียว ขนมปังเอาสิ วายเชื่อมมา ยังไง พี่เขียวไม่ได้เรื่องเลยอะ พี่เขียวเนิน เนิบอีกแล้วอะโอ้โหมาสาม ยังไง สวย ขนมปัง โอ้ พี่เขียว เขียวไปอีกนะตอนนี้เหลืองหมดละโกเนี่ยซีดหมดละ เวียดร้อยก็ไม่รอดครับผมเฮ้ย เอาไงดีวะ ทรงมันไม่รอดอยู่แล้วแหละ เพราะฟรีเกลือ อ่ะโอเคพอละ มีเขียว3,000 3,000กว่า อุตส่าห์จะมาจัดหนักกับพี่ซะหน่อยพี่ดันมา ทำให้เราซีดเลย อ่ะพี่เขียวจ๋า เอาไว้เรามาเจอกันใหม่เนาะรอบนี้ผมตาหนวดนะพอแค่นี้ก่อน พี่ๆคนไหนที่สนใจครับผมอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยขอตัวลาไปก่อนครับผมกับสวัสดีครับ